เราพยายามคิดว่าสตูดิโอเนี่ยมันอาจจะ ไม่ได้อยู่ในห้องที่มีผนัง 3-4 ด้านก็ได้มันอาจจะกลายเป็นการใช้พื้นที่ด้านนอกแล้วผนังของสตูดิโอเนี่ยเป็นต้นไม้ฝ้าเพดานของสตูดิโอนั้นอาจจะเป็นท้องฟ้าก็ได้
คำว่า sans อะครับมันเป็นภาษาฝรั่งเศสครับมันแปลว่า without คือเราอยากให้พื้นที่เนี่ยครับมันมีความ ไม่จำกัดอยู่ ก็คือไม่จำกัดทั้งในแง่ของการใช้งาน แล้วก็คือไม่มีจุดสิ้นสุดครับสามารถแบบปรับเปลี่ยนการใช้งานในพื้นที่ได้ ตามแต่โจทย์ที่เขา ต้องการนะครับ
อันกับแอมเนี่ยก็คือเรียนสายออกแบบมาทั้งคู่ แล้วก็เรามีความสนใจทางด้านงานออกแบบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ พอเราได้ลองไป ฝึกงานตอนที่เรียนอยู่ต่างประเทศนะคะได้ไปใช้สตูดิโออะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่า เราน่าจะสามารถ combine architecture ที่สวยๆนะคะเข้ากับฟังก์ชันการเป็นสตูดิโอได้ คือตั้งแต่ตอนที่เข้าไปคุยกับทางดีไซเนอร์อะค่ะ หลักๆอะเราบอกเขาไปว่าเราอยากได้สตูดิโอที่มี feeling ความเป็นบ้านมากกว่าอะไรที่มันจะดูแบบ technical มากๆนะคะ อันนี้คือ keyword หลักที่เราอยากให้ทางสถาปนิกเขา concern แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือเราอยากทำสตูที่มัน พิเศษแหละไม่เหมือนกับที่อื่น แล้วก็มองเรื่องการเอาแสงธรรมชาติเข้ามาใช้ด้วย เพราะว่าบางทีการถ่ายทำเนี่ยค่ะมันโอเคสตูบางที่เขาอาจจะเป็นแบบเน้นความมืดเนาะเพราะว่าเขาต้องเซตนู่นนี่นั่น แต่ว่าบางทีถ้าเราไม่ได้มองว่าแสงนั้นนะคืออุปสรรคอะ ถ้าเรามองว่ามันเป็น benefit อะไรบางอย่างอะมันก็น่าจะทำให้งานมันออกมา มีเสน่ห์หรือมีความพิเศษอะไรบางอย่างได้เหมือนกันนะคะ
สิ่งที่สำคัญเลยของสตูดิโอถ่ายภาพเนี่ย เรื่องการเก็บงานระบบให้เรียบร้อยที่สุดเนี่ยเพื่อที่ว่าจะได้เป็น background ที่ดีให้กับการถ่ายทำเนี่ยถือเป็นความสำคัญอันดับหนึ่งอยู่แล้ว อันดับที่2ก็คือเรื่องของการจัดให้พื้นที่เนี่ยมันมีความเป็นสถานที่ครับเรื่อง sense of place เพื่อให้รู้ว่าการที่เราเลือกสตูดิโอถ่ายภาพที่เนี่ยคุณจะได้ mood แล้วคุณจะได้องค์ประกอบในตัวงานที่จะถ่ายทำออกมาเนี่ยเป็นแบบไหน กายภาพของที่ดินที่เราได้มาครับ เนื่องจากปกติแล้วเนี่ยเวลาคนที่เขาจะทำสตูดิโอถ่ายภาพใช่ไหมฮะเขาจะมีพื้นที่ที่กว้างกว้างใหญ่ แล้วก็เกือบจะสมมาตรเป๊ะ แต่ว่าพอเราทำสตูดิโอนี่แล้วอะความสมมาตรมันหายไปละเพราะว่าเนื่องจากไซส์ที่มันบีบนะครับกว้างไม่ได้มาก แล้วก็ไปจบที่ปลายแหลมนะครับถ้าดูจาก รูปร่างของโฉนดหรือที่ดิน มันเลยทำให้เกิดเงื่อนไขในการออกแบบนะครับ เราก็เลยต้องเบ่งอาคารออกไปให้อยู่ในแนว setback พอดีเดะคือไม่ผิดกฎหมายนะครับ แล้วก็พอเบ่งเอาไว้ปุ๊บเนี่ยเราก็ทำการแบ่งอาคารออกเป็น 4 ก้อนหลักๆนะครับ ต่อมาคือเราใช้ค่อนข้างจะ diagrammatic มากๆนะครับ ในแง่การเอา geometric form มาตัดมาคว้าน เอาออกมาเติมเข้า เพื่อให้เกิดลักษณะสัมพันธ์กับ space ภายในนะครับ
ส่วนอาคารที่ถูกตัดเว้าออกไปอะครับมันเป็นสีขาวเหมือนกัน แต่ว่าเราจะให้ texture ที่แตกต่างกัน คือพยายามจะเน้นตัว mass ที่มันถูกคว้านออกให้ผิวสัมผัสมันต่างจากเพื่อนออกไป ตัวพื้นที่ข้างนอกข้างในอะมันไม่ได้ถูกกั้นออกจากกัน แต่ว่ามันเป็นการเชื่อมเข้าหากันมากกว่า
มันอาจจะเป็นคำว่าร่องรอยก็ได้ครับหมายถึงว่ามันคือร่องรอยของวิธีคิด คือถ้าสังเกตให้ดีข้างนอกก็จะเป็นส่วนที่ไม่ได้ใช้สีหยาบ ก็จะเป็นโมเสกสีขาว และตอนที่มันก็ถูกข้างในเวลามันถูกคว้านเนี่ยเราก็ซื่อสัตย์กับไดอะแกรมนั้น ก็คือให้มันคว้านเข้ามาเลย แล้วร่องรอยของการคว้านข้างในเนี่ยอย่างที่โตพูดไปก็คือ เราใช้สีที่หยาบ เพื่อให้เห็นถึงว่าโอเค การคว้านข้างนอกมันเกิดเอฟเฟกต์อะไรกับข้างในบ้าง มันก็คือสิ่งที่บอกให้รู้ว่าตึกเนี่ยมันถูกคิดมายังไงนะครับ ผมพยายามจะทิ้งร่องรอยอย่างนี้เอาไว้ในทุกๆงาน เพื่อ remind ถึงความคิดแรกแรกสุดของเรานะครับ
ในแง่ของ interior ครับสิ่งที่เราเน้นเป็นใจความหลักของอาคารนะคือหนึ่งคือการเข้าถึงของลำดับขั้นของพื้นที่ ถ้าสังเกตก็คือฮอหน้าเนี่ย พอเข้ามาเสร็จปุ๊บมันจะเป็นคล้ายๆ common area ซึ่งสีที่ผมกับทีมให้ไว้มันจะค่อนข้าง neutral จะเห็นเป็นสีขาว สีเทา สีดำ ที่ดูแล้วก็อาจจะดูน้อยๆ ดูนิ่งๆ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย เราก็ได้คุยกับ owner ว่าแบบจริง ๆ แล้วถ้า owner เป็นคน operate อาคารนี้จริง ๆ เราอยากให้เขาสามารถปรับเปลี่ยนพื้นที่ได้ ในความสามารถของเขาเองด้วย taste ของเขาเองได้ด้วย ดังนั้นเราก็เลยเลือกที่จะหยอดสีบางสีเข้าไปอย่างที่จะเห็นก็จะมีสีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน สีเขียว หรือว่าสีอะไรที่มันดูสนุกขึ้น เพราะว่าผมคิดว่า option ในการเลือกใช้งาน หรือว่าการ add element เข้าไปที่ทำให้ space มันใช้งานได้มากขึ้น หลากหลายมากขึ้น มันจะสะดวกกับเขามากขึ้นด้วย ฟังก์ชันที่เกิดขึ้นในนี้ครับ มันจะอาศัยแสงสองแบบก็คือแสงธรรมชาติ เพื่อที่จะทำให้อาคารมันสว่าง มีความสว่างที่เป็นผืน สว่างกว้างๆ แปลว่าฟังก์ชัน ทั้งหมดที่ผู้เช่าจะสามารถเข้ามาใช้งานได้ มันจะถูกส่งเสริมด้วยทั้งแสงธรรมชาติ แล้วก็ทั้งแสงประดิษฐ์ โจทย์ของ owner ครับเขาจะมีพื้นที่ที่เขาบังคับว่าสตูดิโอ2เนี่ยจะต้องเป็นพื้นที่สำหรับถ่ายภาพเป็นหลัก หรือทำ production ที่มันค่อนข้างจริงจัง ห้องนั้นน่ะจะถูกบังคับด้วยสี่เหลี่ยม แล้วก็background เป็นสีขาว มีskylight บางส่วน ห้องอื่นอย่างเช่นสตูดิโอ1หรือว่า Common Area ที่มันเกิดขึ้นจากการกัดเซาะของ mass จากอาคาร แล้วก็เผยให้เห็นช่องแสงที่เรารับแสงจากข้างนอกเข้ามาข้างใน การใช้งานมันจะแตกต่างไปจากการใช้งานสตูดิโอ2ที่เป็นห้องปิด
เราพยายามคิดว่าสตูดิโอเนี่ยมันอาจจะ ไม่ได้อยู่ในห้องที่มีผนัง 3-4 ด้านก็ได้มันอาจจะกลายเป็นการใช้พื้นที่ด้านนอกแล้วผนังของสตูดิโอเนี่ยเป็นต้นไม้ ฝ้าเพดานของสตูดิโอนั้นอาจจะเป็นท้องฟ้าก็ได้
ตอนที่เรา พูดคุยกับทางสถาปนิกอะค่ะเราบอกเขาไปชัดเจนว่าต่อให้โอเคมันเป็นถ่ายภาพเป็นหลัก แต่ว่าเราไม่ได้อยากให้มันอยู่แค่นั้น เราอยากให้ มันขายงานได้หลาย ๆ ฟังก์ชันด้วย ไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์สมมตินะคะเปิดตัวสินค้าจัดงานแต่งงาน หรือว่าจัดเป็น private event private dining exhibition fashion show อะไรคือเราอยากให้มันหลากหลายในพื้นที่นี้อะค่ะส่วนในอนาคตอ่ะอันเนี้ยอาจจะเป็น way โรงแรมก็ได้ หรือเป็นกึ่ง Airbnb กึ่งโรงแรมนี้เราก็ยังไม่ได้ ฟันธงขนาดนั้นนะคะ แล้วก็อาจจะไปทาง way เป็นแกลเลอรี่ไหมหรือเป็น art เขาเรียกนะเหมือนมี museum ไปเลยไหมอะไรประมาณนั้นนะคะ
คือบางทีเราก็ได้รับ feedback จากคนที่ไม่ใช่ลูกค้าเหมือนกันนะครับเพราะว่าบาง เวลาที่เราสั่งอาหารเรา ไรเดอร์เข้ามาส่งอะครับเขาก็จะถามว่าพี่ที่นี่แบบ
อะไร
มันคืออะไรแบบมันเป็นโบสถ์เหรอหรือ แท็กซี่เข้ามารับเขาก็จะถามว่าแบบมันคืออะไรมันเป็นผับหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ใช่
ซึ่ง มันก็เป็นไอเดียดีเหมือนกันว่า
ใช่ใช่ใช่เขาจะชอบพูดว่าเหมือนมันแบบ ทำให้ย่านบางนาย่านจ่าโสแถวเนี้ยมันดูมีอะไรขึ้นอะไรเงี้ยพอมีอันนี้มันก็เหมือนมันก็ว้าวดีสำหรับคนที่เขาผ่านไปผ่านมา ก็หลังจากที่สตูเปิดมาประมาณ 2 เดือนเกือบ 3 เดือนนะคะที่ผ่านมาก็มีลูกค้าได้ประมาณแบบ 10 10 14 15 งานนะคะซึ่งมีทั้งคนไทยทั้งคนต่างชาตินะคะแต่ว่าคนที่เข้ามาดูแบบมา scout location เนี่ยเยอะ เยอะมากเลย ซึ่งก็ถามว่าถ้าถามเราเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นกระแสตอบรับที่ดี มีคนหนึ่งเคยพูดว่าเออมันครบนะที่นี่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบ สวยแล้วก็ถ่ายได้หลายมุม อันนี้คือจะเป็น feedback ที่ได้มา
จริงๆอาจจะเป็นเพราะด้วยความที่ความโชคดีของเราสองคนนะครับที่ว่ามีทุน มีที่กับ มีเงินลงทุนเป็นของเราเองไม่ได้ต้องไปกู้ครับมาเลยอาจจะเป็นพื้นฐานใน ทำให้เกิด ความกล้าในการที่จะ ใส่ความเป็นตัวเราเองลงไปอยู่
โดยที่ไม่ได้มีอะไรมากดดันขนาดนั้นนะคะเรามองอันนี้เป็นการลงทุนระยะยาว เราไม่ได้มองว่ามันเป็นแบบอุ๊ย5ปีคืนทุน10ปีคืนทุนในเมื่อเรามีที่ดินตรงนี้อยู่แล้วอะแล้วเรามองเห็น potential อะไรบางอย่างของ ที่นี่ว่าแบบ โอเคมันอยู่ในกรุงเทพแต่ว่า feeling มันเหมือนอยู่ต่างจังหวัดนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความ privacy มันน่าจะตอบโจทย์กับธุรกิจประเภทนี้ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งอันเคยพูดกับแอมว่า อยากให้อาคารนี้มันเติบโตไปพร้อมกับอันและแอมถ้าตราบใดที่เรารักมันอะเราจะสามารถแบบสู้ไปกับมันได้ค่ะเราจะไม่ทิ้งมันค่ะ